สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้เทคโนโลยีอย่างปัญญาประดิษฐ์ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า เอ ไอ นะคะ แล้วก็พวกข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data เนี่ยเอ่อกำลังเข้ามาเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างรอบตัวเราเร็วมากเลยค่ะ
ใช่ครับ เร็วมากจริง
แม้แต่ที่ที่เราอาจจะรู้สึกว่าคุ้นเคยอย่างห้องสมุดเนี่ย ก็กำลังเปลี่ยนไปเยอะเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ จากข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นที่เราไปรวบรวมมาว่า เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยเขากำลังเปลี่ยนโฉมหน้าห้องสมุดไปทางไหนบ้าง
ๆ ครับ น่าสนใจมากครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนี่มันกระทบหลายส่วนเลย ทั้งตัวบริการของห้องสมุดเอง คนที่เข้าไปใช้บริการ แล้วก็เอ่อบทบาทของบรรณารักษ์ซึ่งสำคัญมาก
ค่ะ
วันนี้เราจะมาลองทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้กันแบบเอ่อพยายามให้ง่ายที่สุดนะครับ ให้เห็นภาพชัดๆ ว่าจริง ๆ มันใกล้ตัวเรา แล้วก็ส่งผลกับห้องสมุดมากกว่าที่คิด
เริ่มจาก เอ ไอ แบบเข้าใจง่าย ๆ ก่อนเลยนะคะ มันคืออะไรกันแน่
ครับ
ถ้าให้พูดง่ายๆสุดๆเลยก็คือเทคโนโลยีที่พยายามจะเอ่อเลียนแบบความสามารถของคนเราเนี่ยแหละค่ะในการเรียนรู้การแก้ปัญหาหรือว่าการตัดสินใจอะไรแบบนี้
อืมครับ
จริงๆ เราก็เจอ เอ ไอ รอบตัวอยู่แล้วนะคะ อย่างฟิลเตอร์ในแอปถ่ายรูปสนุกๆ ที่เปลี่ยนหน้าเราได้เนียนๆ
อ๋อครับครับ
หรือระบบกรองอีเมลขยะใน Gmail ที่มันคัดแยกให้เราเอง หรือแม้แต่โปรแกรมใหม่ๆ อย่าง Microsoft Copilot ที่ช่วยเราเอ่อสรุปข้อมูล ร่างอีเมล หรือวิเคราะห์ตัวเลขใน Excel ได้เลย
ใช่ครับ พวกนี้คือ เอ ไอ ในชีวิตประจำวันเลย ทีนี้ถ้ามองในมุมห้องสมุด ความสามารถหลักๆของ เอ ไอ ที่น่าสนใจก็มีอยู่หลายอย่างครับ อย่างแรกเลยคือ มันเก่งเรื่องการทำงานซ้ำๆเดิมๆ ที่มีปริมาณเยอะๆครับ
อ๋อ งาน routine
แทนคนได้ดี แล้วก็เรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล หรือ Big Data ที่เราพูดถึงกัน
Big Data นี่คือแค่ข้อมูลเยอะ ๆ หรือเปล่าคะ หรือมีอะไรมากกว่านั้น
อืม ไม่ใช่แค่เยอะอย่างเดียวครับ มันคือข้อมูลที่หลากหลายมากๆด้วย แล้วก็เข้ามาเร็วมาก เอ ไอ จะช่วยหาเอ่อรูปแบบหรือข้อมูลเชิงลึกที่ซ่อนอยู่ในนั้นได้ครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีความสามารถในการเข้าใจภาษาพูด ภาษาเขียนของมนุษย์ อย่างการสั่งงานด้วยเสียง ค้นหาด้วยเสียงอะไรแบบนี้
อืม อืม
และที่สำคัญมาก ๆ คือ Machine Learning หรือการเรียนรู้ของเครื่องที่ เอ ไอ มันจะเรียนรู้จากข้อมูลที่ได้รับไปเรื่อย ๆ ครับ พอมีข้อมูลใหม่มันก็ฉลาดขึ้น ปรับปรุงบริการให้ดีขึ้น แม่นยำขึ้นตามพฤติกรรมผู้ใช้
พอเห็นภาพเลยค่ะ ลองนึกตามดูนะคะ ห้องสมุดยุคใหม่อาจจะมีแบบผู้ช่วยดิจิตอลคอยแนะนำบริการ
ครับ
หรือเราเข้าถึงหนังสือบทความทุกอย่างได้ง่าย ๆ ผ่านหน้าจอไม่ต้องเดินหาเหมือนเมื่อก่อน
ใช่ครับ ซึ่งมันก็ตรงกับพฤติกรรมคนยุคนี้ด้วยนะ ที่ต้องการอะไรเร็วๆ สะดวกสะดวก แล้วก็ แบบเฉพาะตัวเรามากขึ้น
ค่ะ แล้ว เอ ไอ จะมาช่วยตรงนี้ยังไงได้บ้างคะ
ก็อย่างที่บอกครับ เอ ไอ มันอาจจะช่วยแนะนำหนังสือหรือบทความที่ตรงกับความสนใจของเราเป๊ะๆเลย
อ๋อ เหมือนเวลาเราดูหนังออนไลน์แล้วเขาแนะนำเรื่องอื่นให้
ใช่ครับ หลักการคล้ายๆกันเลย คือดูจากประวัติการยืมของเรา หรือสิ่งที่เราเคยค้นหา หรืออาจจะมีแชทบอทครับ ที่มาช่วยตอบคำถามเบื้องต้นให้เราได้ทันทีไม่ต้องรอคน
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ครับ แล้วก็งานหลังบ้านอย่างการทำรายการหนังสือทำดัชนีอะไรพวกนี้ เอ ไอ ก็อาจจะช่วยให้มันเร็วขึ้น แม่นยำขึ้นได้อีกเยอะ
ฟังดูดีจังเลยค่ะ
ครับ มันก็สะท้อนว่าบทบาทห้องสมุดกำลังเปลี่ยนไปนะครับ จากเดิมที่เน้นเป็นเหมือนคลัง เก็บหนังสือ เก็บสิ่งพิมพ์ ก็เปลี่ยนไปสู่การเป็นประตู
ประตู
ประตูสู่โลกข้อมูลดิจิทัลครับ คือไม่ได้มีแค่หนังสือเล่มๆแล้ว แต่อาจจะมีเนื้อหาในรูปแบบอื่นด้วย เช่นพอดแคสต์ วิดีโอสั้นๆ
อืม
หรืออาจจะใช้เทคโนโลยีอย่าง วี อาร์ หรือ เอ อาร์ มาสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่ๆ ที่มันเอ่อน่าตื่นเต้นขึ้น
วี อาร์ เอ อาร์ ที่เหมือนใส่แว่นแล้วเห็นภาพเสมือนจริงอะเหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อตอบสนองความคาดหวังของผู้ใช้ที่เปลี่ยนไปนั่นแหละครับ ที่อยากได้อะไรเร็ว สะดวกแล้วก็ออกแบบมาเพื่อเราจริง ๆ โดยเน้นที่ประสบการณ์ผู้ใช้หรือ user experience ทั้งออนไลน์ ทั้งในพื้นที่ห้องสมุดจริง ๆ ให้มันเชื่อมกัน
ฟังดูมีแต่ข้อดีเลยนะคะเนี่ยทำให้เราเข้าถึงข้อมูลง่ายขึ้น เร็วขึ้น ตรงใจขึ้น แต่ก็น่าจะมีความท้าทายอยู่บ้างหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ มีแน่นอน อย่างแรกเลยคือเรื่องความถูกต้องของข้อมูลที่ เอ ไอ มันประมวลผลมาให้
อ๋อ คือมันอาจจะผิดได้
ก็มีโอกาสครับ เราอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการตรวจสอบอีกที หรือประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัว เรื่องจริยธรรมในการใช้ข้อมูล อันนี้ก็เรื่องใหญ่ที่ต้องระวัง
ค่ะ แล้วตัวเราเองล่ะคะ คนใช้บริการ
คนใช้บริการอย่างเราๆ ก็ต้องปรับตัวเหมือนกันครับ ต้องพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า ทักษะความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล หรือ Digital Literacy
ให้รู้เท่าทันเทคโนโลยี
ประมาณนั้นครับ คือต้องสามารถเข้าถึงข้อมูล ประเมินได้ว่าน่าเชื่อถือไหม แล้วก็ใช้ข้อมูลดิจิทัลอย่างมีวิจารณญาณ เพราะยุคนี้ข้อมูลมันเยอะมาก เยอะจนท่วมเลย
จริงค่ะ
บทบาทของห้องสมุดในการช่วยนำทาง ช่วยคัดกรองความรู้ที่เชื่อถือได้ ก็เลยยิ่งสำคัญมากขึ้นไปอีกครับ
แล้วในมุมของบรรณารักษ์ล่ะคะ บทบาทเขาจะเปลี่ยนไปเยอะไหม
โอ้โห เปลี่ยนไปเยอะมากครับ เรียกว่าพลิกบทบาทเลยก็ได้ จากเดิมที่อาจจะเน้นดูแลหนังสือจัดเก็บ ตอนนี้ต้องกลายเป็นเหมือนเอ่อผู้แนะนำการใช้เทคโนโลยี
คนสอนใช้เครื่องมือดิจิตอล
ใช่ครับ สอนให้คนใช้รู้เท่าทันข้อมูลจาก เอ ไอ ด้วย อาจจะต้องทำงานร่วมกับเอ่อผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูลโดยตรง หรือนักพัฒนา เอ ไอ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งต้องพัฒนาความเชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ ด้วยตัวเองไปเลย
โห ก็ต้องเรียนรู้เยอะเลยนะคะ
ครับ แต่ทักษะที่ เอ ไอ ยังแทนที่ไม่ได้ แล้วก็สำคัญมาก ๆ เลยนะ คือการคิดวิเคราะห์ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล แล้วก็การเชื่อมโยงความรู้ต่างๆ เข้าด้วยกัน
อืม อันนี้ เอ ไอ ยังทำไม่ได้
ยังทำได้ไม่ดีเท่ามนุษย์ครับ ส่วนตัวห้องสมุดเองก็ต้องปรับตัวด้วย อาจจะต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นมากกว่าที่อ่านหนังสือเฉย
เป็นแบบไหนได้บ้างคะ
ๆ อาจจะเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ เป็น co-working space อย่างที่เราเห็นตัวอย่างเจ๋งๆ ในต่างประเทศ อย่าง Oodi Library ที่ฟินแลนด์นะครับ
อ๋อ ที่สวยๆ modern modern
ครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ความท้าทายสำคัญที่ห้องสมุดหลาย ๆ ที่เจอก็คือเรื่องงบประมาณที่จะเอามาลงทุนกับเทคโนโลยีใหม่ ๆ พวกนี้
อืม อันนี้น่าจะเป็นปัญหาใหญ่เลย
ใช่ครับ
ถ้าให้สรุปคร่าวๆก็คือ เอ ไอ และเทคโนโลยีต่างๆ เนี่ยกำลังเข้ามาเปลี่ยนโฉมห้องสมุดไปอย่างมากเลยนะคะ สร้างโอกาสใหม่ๆ ให้เราเข้าถึงความรู้ได้ดีขึ้น เรียนรู้ได้หลากหลายขึ้น
ครับ
แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ทั้งตัวห้องสมุดเอง บรรณารักษ์ แล้วก็คนใช้อย่างเราๆต้องปรับตัวไปด้วยกัน
ถูกต้องครับ แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดต่อนะครับ คือถึงแม้ว่า เอ ไอ มันจะเก่งมากในการประมวลผลข้อมูลมหาศาลได้เร็วได้แม่นยำ
ค่ะ
แต่ห้องสมุดกับบรรณารักษ์เนี่ยยังคงมีคุณค่าในสิ่งที่ เอ ไอ อ่าทำได้ไม่ดีหรือทำได้ไม่ดีเท่า
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น การคัดสรร กลั่นกรองความรู้ด้วยมุมมอง ด้วยประสบการณ์ของมนุษย์ การช่วยจุดประกายความคิดผ่านการพูดคุย การแนะนำ
การปฏิสัมพันธ์ระหว่างคน
ใช่ครับ และที่สำคัญมาก ๆ ในยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดแบบเนี้ยคือการมอบพื้นที่และบรรยากาศที่มันเอื้อต่อความเงียบสงบ การได้หยุดคิด การไตร่ตรอง การคิดเชิงลึกจริง
อืม พื้นที่ให้เราได้ช้าลง
ๆ ครับ ห่างจากความวุ่นวาย สิ่งรบกวนในโลกออนไลน์คำถามก็คือ เราจะเอาข้อดีของเทคโนโลยีมาผสมผสานกับจุดแข็ง ที่เป็นเอกลักษณ์ของห้องสมุดตรงนี้ เพื่อสร้างระบบนิเวศการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่มันสมบูรณ์ แล้วก็ตอบโจทย์อนาคตจริง ๆ ได้ยังไง อันนี้น่าคิดต่อครับ